สวัสดีครับมาพบกับผมช่อง PhaiZaRacing นะครับ วันนี้จะมาพูดถึง การวอร์มเครื่องนะครับ ก่อนการใช้งานนะครับ การวอร์มเครื่องนั้นมันสำคัญหรือไม่สำคัญนะครับจำเป็นหรือไม่จำเป็นนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ตามความรู้สึกของผมนะครับ ตามความรู้สึกของผมเอง ผิดถูกยังไงนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่ได้รับชมคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ สามารถคอมเมนต์นะครับ มาแชร์ประสบการณ์นะครับ ใต้คลิปได้นะครับ คือทุกๆเช้านะครับที่ผมจะไปทำงานนะครับ ผมก็ ถ้าผมจะเอา ZX ยี่สิบห้า อาร์ ไปทำงานนะครับ ผมก็ มาสตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วก็ ขับออกไปเลยนะครับ ความรู้สึกว่ามันเหมือนจะ วืดๆหน่อยนะครับ บิดไม่ค่อยไปสักเท่าไหร่นะครับ ในช่วงระยะแรกๆครับ ก็ขี่ไปเรื่อยๆนะครับ สัก สองสามนาทีนะครับมันก็รู้สึกว่า กลับมาเป็นปกตินะครับ พอหลังจากนั้นนะครับ อีกวันหนึ่งนะครับ ตอนเช้ามานะครับ ผมก็เลยลองสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้นะครับ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ แรกๆนะครับ ตอนเช้านะครับ ที่เราสตาร์ทเครื่องเนี่ย ความรู้สึกเหมือนเสียงเครื่องมันจะดังนะครับ จะดังมากนะครับ ผมก็เลยลองสตาร์ททิ้งไว้นะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ แล้วก็มาฟังเสียงรู้สึกว่าเสียงเครื่องมันเบาลงนะครับ ตาม ตรรกะของผมเองนะครับ ความคิดของผมเองนะครับ ผมคงคิดว่านะครับ ที่เราสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้นะครับ วอร์มเครื่องทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง นาทีเนี่ยนะครับ ทำให้ระบบ ของน้ำมันหล่อลื่นนะครับ มันได้เข้าไปหมุนเวียนนะครับ ใน กระบวนการการทำงานของเครื่องยนต์นะครับ ในทุกๆชิ้นส่วนนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ ก็จะปั่นขึ้นไปนะครับ ก็เลยทำให้เสียงเงียบนะครับ แล้วก็ เสียงเครื่องของเราเบาลงนะครับ ผมก็จะทำอย่างนี้ทุกๆเช้านะครับ คือสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ ช่วงระหว่างที่สตาร์ทเครื่องนะครับ ผมก็ ก็จะใส่เสื้อแจ็คเก็ต เสื้อกาดนะครับ ใส่หมวกกันน็อก เซ็ตกล้อง อะไรพวกนี้รอไป พอเสร็จก็ ประมาณ หนึ่งนาทีถึงสองนาทีก็พอดีนะครับ เครื่องยนต์ก็ ก็เงียบลงนะครับ ก็พร้อมใช้งานนะครับ ความคิดเห็นของผมนะครับ ก็เครื่องยนต์เนี่ยนะครับ ก็เหมือนน่าจะ ถ้าเปรียบเป็นมนุษย์เราเนี่ยครับ จะออกไปแข่งขันนะครับ จะออกไปแข่งขัน ออกไปวิ่งนะครับ ออกไป เล่นกีฬาหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ร่างกายของคนเรายังยังต้อง ต้องการวอร์มนะครับ นะครับ วอร์มร่างกายนะครับ เพื่อให้พร้อมนะครับ เหมือนเราจะเตะบอลนะครับ ไปเตะฟุตบอลอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องมีการ วิ่งเหยาะๆวอร์มนะครับ คลายกล้ามเนื้อยืดกล้ามเนื้อนะครับ เพื่อเพื่อไม่ให้มีการบาดเจ็บนะครับ ระหว่าง การแข่งขันนะครับ ผมเองก็เลยนะครับ นำวิธี พวกนี้นะครับ มาปรับใช้นะครับ กับเจ้า ZX ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ ที่เป็นเครื่องยนต์นะครับ ก่อนการใช้งานจริงบนท้องถนนเนี่ยครับ แต่ละวันทุกๆเช้าเนี่ยครับ ผมก็อาศัยการวอร์มเครื่องก่อนนะครับ สัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ เพื่อเพื่อให้ทุกอย่างมันเซ็ตตัวพร้อมนะครับ พร้อมสำหรับการใช้งานนะครับ ซึ่งก็มีบางวันนะครับที่ผมรีบๆนะครับ ก็ไม่ได้จอดสตาร์ททิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ แต่ผมก็ สตาร์ทเครื่องเสร็จปุ๊บก็ขับขี่ออกไปเลยนะครับ แต่ขับขี่ ด้วยความเร็วช้าๆนะครับ ค่อยๆไล่เกียร์ไปเรื่อยๆนะครับ สัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ เพื่อ ให้เป็นการวอร์มเครื่องในตัวไปนะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยใช้งานตามปกตินะครับ ซึ่งความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองนี่นะครับ ผมว่านะครับการวอร์มเครื่องนะครับ ทั้งการจอดสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ หรือว่า สตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วก็ ขับขี่ออกไปเลย แต่ขับขี่ออกไปอย่างช้าๆนะครับ วอร์มไปในตัวนะครับ น่าจะเป็นการยืดอายุการใช้งานของเจ้า zx ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ ทำให้เครื่องยนต์ไม่ทำงานหนักมากนะครับ ถ้าจะพูดให้เห็นภาพอย่างชัดเจนนะครับ เปรียบกับตัวเราเองเนี่ยครับ สมมติว่า ตื่นเช้ามานะครับ แล้วมีคนปลุกนะครับ ปลุก อ้าว ไปวิ่ง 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 เร็วๆ เร็ว ลุกขึ้นจากที่นอนแล้วไปวิ่ง วิ่ง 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 วิ่งเลยนะครับ อ่า ความรู้สึกเรามันก็จะ ไม่ค่อยจะมีแรงเท่าไหร่ งัวเงีย งัวเงียนะครับ ซึ่งมันก็จะแตกต่างนะครับ จากคนที่นะครับ ตื่นขึ้นมานะครับ แล้วก็มาบิดขี้เกียจนะครับ อ่า วอร์มเล็กๆน้อยๆนะครับ อ่า บิดขี้เกียจวอร์มเล็กๆน้อยๆนะครับ อ่า ยืดเส้นยืดสายนะครับ ก่อนการ วิ่งจริงๆเนี่ยนะครับ อ่า ความรู้สึกมันก็ ผมว่านะครับ การได้วอร์มร่างกายก่อนนะครับ วอร์มร่างกายวอร์มเครื่องยนต์ก่อนเนี่ย มันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ อ่า ที่ดีกว่านะครับ ดีกว่าลุกขึ้นมาแล้วว่าวิ่งเลยนะครับ อ่า นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ที่พูด อ่า ให้เห็นภาพนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ ยังไงนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่อง PhaiZaRacing ด้วยนะครับ อ่า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ อ่า คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ